สวัสดีครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันเช่นเคยกับช่องคนหาเหรียญชาแนล คลิปนี้ก็ทางช่องคนหาเหรียญชาแนล นำเหรียญมาให้ความรู้ เกี่ยวกับการซื้อขายและเกี่ยวกับการสะสม คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนหาเหรียญ แล้วก็เหมาะสำหรับนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ต้องติดตามนะครับ ต้องติดตามให้จบ ดูตั้งแต่วินาทีแรกจนสุดท้าย ท่านจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน คลิปนี้ก็ทางช่องเราหลังจากที่เก็บสะสมมาหลายเดือน เหรียญที่เห็นในคลิปนี้ เราก็จะส่งไปประเมินราคา แต่เราต้องมารีวิวก่อน เพื่อที่จะให้นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้รับรู้และได้เข้าใจเกี่ยวกับเหรียญที่มีการซื้อขาย เกี่ยวกับเหรียญที่มีความนิยมนะครับ เหรียญที่เห็นในคลิปนี้นะครับ เราก็อาจจะให้ดูควบคู่กันกับตัวเลขแล้วก็เหรียญนะครับ นี่คือรายการที่เราทำเพื่อที่จะส่งเหรียญทั้งหมดนี้ไปประเมินราคานะครับ ส่วนช่องที่รับซื้อก็อยู่ไกลนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ ส่วนเราช่องคนหาเหรียญชาแนลนี่อยู่ภาคอีสานจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนช่องที่รับซื้อเหรียญที่เราจะส่งไปประเมินราคาอยู่ที่ภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็รายการเหรียญนี้จะส่งไปทางไลน์นะครับ ส่งไปทางไลน์เขาจะได้อ่านไลน์แล้วก็จะตรวจสอบเหรียญตามราคาในส่วนของราคานะครับ ราคานี้จะเป็นราคาทางช่องเขา ทางช่องเขารับซื้อนะครับ ไม่ใช่ราคาที่ คนขายจะระบุเอาเอง นะครับ เหรียญทั้งหมดก็เป็นเหรียญที่ทางช่องเขารับได้ ไม่ใช่ว่าเราจะส่งไป สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ถ้าเราส่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะ ไม่ตอบรับเราเลย นะครับ ก็มาเริ่ม ตั้งแต่เหรียญแรก ของ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ปี 42 นะครับ ปี 42 นะครับ เหรียญแรก 10 บาท ปี 42 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ปี 42 นะครับ เราก็มี 5 เหรียญ เขารับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะครับ ต่อมานะครับก็ปี 43 ปี 43 เรามีอยู่ 9 เหรียญเขารับซื้อเหรียญละ 15 บาท นะครับ นี่คือปี 43 ปี 43 นะครับ ต่อมานะครับก็ปี 44 ปี 44 เรามี 5 เหรียญเขารับซื้อเหรียญละ 15 บาทเหมือนกัน นะครับ นี่คือปี 44 รุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นปี รายการที่ 4 นะครับ ปี 2553 เรามี 17 เหรียญ ปีพศนี้เขารับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะครับ เหรียญละ 20 บาท เหรียญละ 20 บาทนะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่ 9 ปี 2553 นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญมีเรือ เหรียญมีเรือเรามี 18 เหรียญ เหรียญมีเรือนี่ เขาให้เหรียญละ 20 บาทเหมือนกัน นะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญหลักที่เขารับซื้อนะครับ ส่วนเหรียญมีเรือ เป็นเหรียญที่ แนบไปกับเหรียญหลัก นะครับ ปีพศ 2551 จะเรือลำเล็ก นะครับ เรือลำใหญ่ จะอยู่ที่ปีพศ 2559 ไอ้ 49 นะครับ 49 เรือลำใหญ่ นะครับ เนี่ยเรือลำใหญ่ เหรียญละ 20 บาท เรามี 18 เหรียญนะครับ เรามี 18 เหรียญ เหรียญมีเหลือ เหรียญละ 20 บาท เรามี 18 เหรียญ ต่อมานะครับ รายการที่ 6 10 บาทเนื้อเกิน 10 บาทเนื้อเกิน เรามี 12 เหรียญ เขาก็ให้เหรียญละ 20 บาทเหมือนกันนะครับ 20 เหรียญ เรามี 12 เหรียญ เหรียญละ 20 บาท เนื้อเกินนะครับ เนื้อเกิน รายการที่ 6 นะครับ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะครับ เหรียญ 2 บาท ปี พ.ศ. 2550 สีเงินนะครับ เรามี 18 เหรียญ เหรียญละ 5 บาทนะครับ 18 เหรียญ เหรียญละ 5 บาท รายการที่ 8 2 บาท ปี 51 เรามี 100 เหรียญ เหรียญละ 4 บาทนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 9 เหรียญ 5 บาท ปี 30 เป็นเหรียญสุพรรณหงส์นะครับ เป็นเหรียญสุพรรณหงส์ ปี พ.ศ. 2530 นะครับ เขารับซื้อ เราไม่แน่ใจนะครับว่าเหรียญละเท่าไหร่ ปี พ.ศ. นี้ แต่เราลงเลข 8 ไปนะครับ ช่องนี้เราก็เป็น FC ของเขานะครับ เราก็ส่งเหรียญไปขายหลายรอบแล้วล่ะนะครับ ช่องที่อยู่สุราษฎร์ธานีนี่นะครับ คลิปนี้เราก็เลยทำในลักษณะอยากจะให้นักสะสมรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญนะครับ ได้รับชมแล้วได้รับรู้ ได้ดูเพื่อเป็นข้อมูลในการเก็บสะสม ในการหารายได้เสริมจากเหรียญนะครับ ครับ นี่ก็คือข้อมูลทางช่องคนหาเหรียญชาแนล นำมาฝากนักสะสมคนรุ่นใหม่ นำมาฝากคนชอบเหรียญนะครับ ให้ได้รับรู้เหรียญที่มีความนิยม เหรียญขายได้ ในส่วนของช่องรับซื้อเราไม่สามารถที่จะบอกชื่อช่องได้นะครับ ถ้าท่านจะขายเหรียญ ท่านก็ไปติดตามทาง YouTube เอาเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องคนหาเหรียญชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ